เรา power bank ทำไฟโซล่าเซลล์ครับ power bank เก่ามาทำ นี่เลย จะซื้อร้านของเก่ามา มาต่อขนานกันสามก้อน สามก้อนใหญ่เลย แล้วก็จะมาใส่วงจร วงจรไฟโซลาร์เซลล์เข้าไป ฝั่งนี้ต่อหลอดไฟ ฝั่งนี้ต่อแผงชาร์จ แผงหกโวลต์ หกโวลต์ สิบห้าวัตต์ ยี่สิบวัตต์ก็ได้ เพราะว่า power bank ตัวนี้มัน ความจุก้อนหนึ่งก็สองหมื่นมิลลิแอม สามก้อนก็ หกหมื่นมิลลิแอม เนี่ยกำลังเปิดไฟอยู่ กำลังเปิดไฟอยู่นะ ความสว่าง สายไฟอยู่ตรงนี้ อ่าเนี่ย ก็แบงค์เก่าสามก้อน กลางวันแล้วก็เสียบ แผงชาร์จเอาไว้ กลางคืนแล้วก็มาเปิดไฟ ทำเป็น ติดตัวแจ็คผู้ตัวผู้ตัวเมีย เสียบชาร์จ ตึงหลอดไฟแล้วก็ต่อ ต่อเป็นขั้วตัวผู้ตัวเมีย กลางคืนแล้วก็มาเปิดใช้งาน สว่างถึงเช้าครับตัวนี้ รับประกันได้สว่างถึงเช้าแน่นอน แผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างนอก เดี๋ยวจะให้ดูแผง พอดีว่านอน <coughs> นอน แผงโซลาร์เซลล์ข้างนอกนอนต่อลงมาตรงเนี้ย เอาห้อยมาห้อยมาตรงเนี้ย กลางวันเราจะมาชาร์จไว้ตรงเนี้ย นะแผงอยู่ตรงนู้นแผงข้างนอกนน อันนี้เอาไฟสปอตไลท์ที่ต่อส่องออกไป สว่างแท้แน่นอน ลองไปหาใช้กันดูครับ ไปซื้อ เพาเวอร์แบงเก่ามา ซื้อมาแล้วแล้วก็ ถอดวงจรเก่าออกนะครับ เนี่ยดูแบตเตอรี่ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยข้างหลังเนี่ยแบตเตอรี่ตรงขาวๆตรงกลางสองก้อนนะ แล้วก็ ทั้งหมดมันสามชุดสามก้อนใหญ่เลย หกหมื่นมิลลิแอม กลางวันแล้วก็ต่อ ต่อแจ็ควงจรชาร์จไว้ตรงเนี้ยแผงไฟโซลาร์เซลล์ ตัวนี้ซื้อมาใส่ใหม่ ต่อชาร์จไว้ตอนกลางวันกลางคืนมาแล้วก็มาเปิดไฟ ลองไปทำดูครับ